เรามาดูขั้นตอนการเริ่มใช้งาน Ellipal Titan 2 กันนะคะ นี่คือขั้นตอนที่คุณจะต้องทำตามอย่างรอบคอบนะคะ เพื่อการตั้งค่า wallet ของคุณให้ปลอดภัย ขั้นตอนที่ 1 เลยก็เราจะต้องทำการชาร์จแบตเครื่องนี้ให้เต็มก่อนการชาร์จแบตก็คือเราก็จะใช้สาย USB เนี่ยเสียบเข้าไปบนแท่นชาร์จนะคะ แล้วก็เรา นำตัวนี้เนี่ย มาเสียบเพื่อทำการชาร์จก็ชาร์จให้เต็ม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาด้านข้างตรงนี้มันก็จะมีปุ่มเปิด เราก็ทำการกดเพื่อเปิดเครื่อง เปิดค้างไว้แบบนี้นะคะ เครื่องก็จะเปิดขึ้นมา ขั้นตอนที่2เนี่ยเราก็จะเข้าไปทำการสร้าง wallet บนตัวเครื่องของ Titan 2 นะคะ ก็มีให้เราเลือกนะคะ ว่าจะเป็นภาษาไหนนะคะ แต่ว่ายังไม่มีภาษาไทย เราก็กดที่ภาษาอังกฤษ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการดาวน์โหลด ก็คือหากใครยังไม่มีแอปพลิเคชันของ Ellipal นะคะ เราก็ทำการสแกน QR code ตรงนี้ แล้วก็กด next ได้เลยในขั้นตอนนี้นะคะ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะทำการ create account recovery seed phrase หรือว่า import account เราก็ไปกด create account ก็ได้ค่ะตรงนี้ create account เราก็ตั้งชื่อ แล้วก็ทำการ set password โอเค แล้วก็ กดที่ create ได้เลย มากดที่ backup seed phrase ขั้นตอนต่อไป ก็จะมีคำเตือนขึ้นมานะคะว่า seed phrase มีความสำคัญตรงนี้ แล้วก็กด backup now มันก็จะมี คำ 24 คำขึ้นมาให้เรา เราก็ทำการ จดคำ 24 คำตรงนี้ไว้ในที่ปลอดภัย แต่ว่า ตอนนี้นะขออนุญาตถ่ายไว้เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็กด next ได้เลย หลังจากนั้นมันก็จะให้เราทำการ confirm seed phrase เราก็นำคำ ที่เราจดไว้เนี่ย มากรอกใส่ให้เต็ม อันดับ2ก็คือ ง่ายมากเลย ทุกขั้นตอนที่เราทำตรงนี้เนี่ย จะเป็นการทำแบบออฟไลน์ 100% ก็ตอนนี้ก็ backup เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกว่าเราจะเปิด ตัวไหน เราเลือกเปิดเป็น BNB So ก็กดโอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการสร้าง wallet บนเครื่อง Titan 2